ให้เนื้อสำหรับขายแก่ฉันสักเล็กน้อยเถิดก็คือแบ่งเนื้อให้ฉันบ้าง ฉันมีแขกมาเยี่ยมที่บ้านจะได้นำไปปรุงอาหารเลี้ยงเขา ภรรยาของคนขายเนื้อได้กล่าวตอบ เพื่อนของสามีว่า พี่จ๋า วันนี้เนื้อสำหรับขายไม่มีแต่มีเนื้ออยู่เพียงชิ้นเดียวที่เพื่อนของพี่มอบให้แก่ฉันเพื่อปรุงอาหารแก่เขา แล้วเขาก็ไปอาบน้ำเพื่อน คนนั้นก็พูดจาขยันขยอจะขอเนื้อจากนางให้ได้ นางก็ปฏิเสธอย่างแข็งขันว่า น้องให้ เนื้อชิ้นนี้แก่พี่ไม่ได้เด็ดขาด เพราะต้องย่างให้แก่เพื่อนของพี่บริโภคเนื้ออื่นไม่มีเลยมีอยู่เพียงชิ้นเดียวที่เขามอบไว้ให้ฉันเท่านั้น เพื่อนของคนฆ่าโคผู้นั้นได้ฟังเสียงนางปฏิเสธจะไม่ให้เนื้อเช่นนั้นก็คิดว่า ภรรยาของเพื่อนเราคงจะไม่ให้เนื้อที่สามีมอบไว้แน่ เธอจะต้องเก็บไว้ปรุงอาหารให้เขาบริโภค เพราะเพื่อนเราบริโภคอาหารทุกมื้อจะต้องมีเนื้อวัวขาดเนื้อวัวไม่ได้เลย เมื่อคิดดังนั้นแล้วเขาก็ถือวิสาสะ หยิบเอาเนื้อชิ้นนั้นติดมือกลับบ้านไปภรรยาของคนฆ่าโคไม่สามารถจะห้ามเพื่อนของสามีเอาเนื้อชิ้นนั้นไป จึงไม่มีเนื้อย่างให้แก่สามี ฝ่ายคนฆ่าโคเมื่ออาบน้ำที่ท่าน้ำกลับมาถึงบ้าน ภรรยาก็จัดอาหารให้บริโภค เขามองดูอาหารก็เห็นมีแต่ข้าวสวยกับผักต้ม แต่ไม่มีเนื้อย่างซึ่งเป็นอาหารบริโภคประจำของเขา จึงถามภรรยาว่า เนื้อที่ส่งไว้ เนื้อที่ส่งให้ไว้หายไปไหน ทำไมจึงไม่ย่างมาให้เขาบริโภคภรรยาของเขาก็ได้เล่าให้เขาฟังว่า มีเพื่อนของเขามาที่บ้านขอเนื้อไปปรุงอาหารเลี้ยงแขกที่บ้าน นางก็ได้ปฏิเสธไปอย่างแข็งขันว่าที่บ้านไม่มีเนื้อเลยเว้นแต่เนื้อชิ้นเดียวที่สามีมอบไว้สำหรับปรุงอาหารบริโภคและเนื้อชิ้นนี้จะให้ไปไม่ได้เด็ดขาด แต่เพื่อนผู้นั้นก็ไม่ฟังคำทัดทานของนางได้ถือวิสาสะหยิบเอาเนื้อชิ้นนั้นไปโดยพละการเพราะฉะนั้น อาหารมื้อนี้ของเขาจึงไม่มีเนื้อย่างเช่นวันก่อน คนฆ่าโคได้ฟังคำบอกเล่าของภรรยาดังนั้นก็โกรธเพื่อนผู้นั้นและโกรธภรรยาของตนเป็นอย่างมาก สั่งให้ภรรยาเก็บอาหารเสียเพราะไม่มีเนื้อย่าง เขาจะบริโภคอาหารไม่ได้แม้ภรรยาจะพูดจาอ้อนวอนให้เขาบริโภคอาหารที่มีอยู่นั้น แต่เขาก็ไม่ยอมเชื่อฟัง กล่าวยืนยันว่าฉันจะบริโภคอาหารโดยไม่มีเนื้อ ไม่ได้ ว่าแล้วด้วยอารมณ์โกรธนั้น เขาก็คว้ามีดไปยืนอยู่หลังเรือนใกล้โคตัวหนึ่งเขาสอดมือเข้าไปในปากวัวตัวนั้น ดึงลิ้นวัวออกมาแล้วตัดโคนลิ้นด้วยมีดที่คม ถือเอาลิ้นวัวที่ขาดชุ่มด้วยเลือดสดแดงฉาน ส่งให้ภรรยานำไปย่างไฟ ภรรยาก็นำเอาลิ้นวัวนั้นไปย่างไฟ เมื่อเนื้อสุกแล้วจึงนำมาวางไว้บนข้าวสวย ที่อยู่ในภาชนะ คนฆ่าโคได้นั่งลงบริโภคอาหาร หยิบเอาข้าวคำหนึ่งใส่ปากแล้วก็เอาเนื้อวัวชิ้นหนึ่งใส่ปากในทันใดนั้นเองสิ่งที่ไม่มีผู้ใดคาดฝันว่าจะเกิดก็เกิดขึ้น เป็นที่น่าหวาดเสียวมากคือลิ้นของคนฆ่าโคผู้กำลังเคี้ยวอาหารอยู่นั้น ก็ขาดตกลงมาในถาดอาหารที่เขาใส่อาหารบริโภคนั้น เขาได้รับผลกรรมทันตาเห็นเพราะเขาได้ทำบาปตัดลิ้นวัวให้ได้รับความทุกข์ทรมาน เลือดสดได้ไหลพุ่งออกจากปากของเขา เหมือนโคที่เขาตัดลิ้นมา เขาได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสเข้าไปในเรือนคลานไปมาเหมือนโคส่งเสียงร้องเป็นที่น่าเวทนาอย่างมาก คนฆ่าโคนั้น มีบุตรชายอยู่คนหนึ่งขณะนั้นบุตรชายของเขาได้ยืนอยู่ใกล้เขา มองดูบิดาผู้ได้รับความทุกข์ทรมานด้วยความสังเวชสลดใจ ภรรยาของคนฆ่าโคซึ่งเป็นมารดาของบุตรชายผู้นั้น มองเห็นบุตรชายของตนแล้วมีความสงสารมาก จึงกล่าวกับบุตรชายว่า ลูกรักของแม่ดูเอาเถิดพ่อของเจ้ากำลังได้รับผลของบาปกรรม เที่ยวคลานร้องไปมาอยู่กลางเรือนเหมือนโค ความทุกข์นี้อาจจะตกลงบนศีรษะของเจ้าก็ได้ เจ้าจงหนีเอาตัวรอดไปอยู่ที่อื่นเถิดไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกแม่จะอยู่ที่นี่คอยดูแลพ่อของเจ้าเอง เมื่อได้ฟังมารดากล่าวดังนั้นบุตรชายของคนฆ่าโค ก็มีความกลัวภัยอันตรายเป็นอย่างมาก จึงกราบไหว้มารดาอำลาไปอยู่ที่อื่นเขาหนีไปอยู่เมืองตักกศิลา ฝ่ายบิดาของเขาได้เสวยความทุกข์เที่ยวคลานอยู่กลางเรือนร้องเหมือนโคอยู่หลายวัน แล้วก็ตายไปเกิดในอเวจีมหานรกด้วยผลบาปกรรมที่ตนได้ก่อไว้ ฝ่ายบุตรของคนฆ่าโคนั้น เมื่อหนีไปอยู่เมืองตักกศิลาแล้ว ได้ไปเรียนวิชาช่างทองอยู่กับอาจารย์ทิสาปาโมกคนหนึ่ง เมื่อเขาเรียนวิชาจบแล้ว วันหนึ่งอาจารย์ของเขา ได้ไปหาเขาที่บ้านสั่งให้เขาทำเครื่องประดับด้วยทองคำตามแบบที่กำหนดให้และกำหนดเวลาที่จะมารับเครื่องประดับนั้น เมื่อบุตรของคนฆ่าโคได้รับคำสั่งจากอาจารย์แล้ว ก็รีบทำเครื่องประดับด้วยทองคำตามที่อาจารย์กำหนด ครั้นถึงเวลานัดหมายอาจารย์ก็กลับไปที่บ้านของศิษย์เห็นทองเครื่องประดับที่ศิษย์ทำเสร็จแล้วมีความงดงามมาก รู้สึกมีความชื่นชมในฝีมือช่างทองของศิษย์คิดว่าศิษย์ผู้นี้ไม่ว่าจะอยู่ ในที่ใดก็สามารถ จะใช้วิชาช่างทองนี้ไปประกอบอาชีพสร้างความเจริญแก่ตนเองและครอบครัวได้ แล้วจึงยกลูกสาวผู้เจริญวัยมีรูปร่างงดงามให้เป็นภรรยาของบุตรคนฆ่าโค ซึ่งเป็นศิษย์ของตนนั้น บุตรของคนฆ่าโคนั้นเมื่อแต่งงานกับธิดาของอาจารย์ทิสาปาโมกแล้ว ก็ได้ประกอบอาชีพช่างทองมีความเจริญก้าวหน้า และมีบุตรธิดาหลายคน และพวกลูกของเขาเมื่อโตโตขึ้น ก็ศึกษาวิชาช่างทองจากบิดาของตนจนมีความรู้และความชำนาญแล้วก็พากันไปยังเมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นเมืองที่บิดาของตนเคยอาศัยอยู่มาก่อน และไม่ยอมกลับเมืองตักกศิลา ได้พากันไปตั้งหลักฐานอยู่ที่เมืองสาวัตถีและได้ไปฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าซึ่งประทับอยู่ณวัดพระเชตวันเมืองสาวัตถี ก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้พากันบำเพ็ญบุญกุศลเสมอมา เมื่อพวกเขาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแล้วก็ระลึกถึงบิดาของตน ที่อยู่เมืองตักกศิลาซึ่งไม่เลื่อมใสพระพุทธศาสนาและไม่เคยทำบุญทำกุศลใดๆเลยจนกระทั่งอายุแก่มากแล้ว พวกเขาจึงส่งข่าวไปขอให้บิดาเดินทางมาอยู่กับพวกตนในเมืองสาวัตถี เมื่อบิดาเดินทางมาถึงแล้วพวกลูกเหล่านั้นก็ได้อาราธนาพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกให้มาฉันอาหารที่บ้านของพวกตน ในวันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นบริวาร ก็ได้เสด็จไปยังเรือนของคนเหล่านั้น พวกเขาได้อาราธนาพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์สาวก ให้นั่งแล้วอังคาดด้วยโภชนาอาหารที่ประณีตด้วยความเคารพ ในเวลาเสร็จภัตกิจพวกเขาได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทั้งหลายขอถวายทานนี้ให้เป็นชีวภัต คือภัตสำหรับผู้ยังมีชีวิตอยู่แก่บิดา ของข้าพระองค์ทั้งหลายขอพระองค์จงกระทำอนุโมทนาแก่บิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายเถิดพระพุทธเจ้าข้า สมเด็จพระบรมศาสดาได้ตรัสเรียกบิดาของคนเหล่านั้นมา แล้วตรัสว่า ดูก่อนอุบาสกท่านเป็นคนแก่มีร่างกายแก่ง่อมเหมือนใบไม้เหลือง บุญกุศลที่เป็นเสบียงเพื่อไปสู่ปรโลกของท่านก็ยังไม่มี ท่านจงทำตนเป็นที่พึ่งของตน จงเป็นบัณฑิตอย่าเป็นคนพาลเลยแล้วพระพุทธองค์ได้ตรัสพระพุทธนิพนธ์คาถา ดังที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมาเป็นหัวข้อพระธรรมเทศนาในเบื้องต้นว่า ปันดุปลาโสวะทานิสิเป็นต้น แปลความว่า บัดนี้ท่านเป็นเหมือนใบไม้เหลืองแล้ว แม้ยมทูตทั้งหลายก็ได้ปรากฏแล้วแก่ท่าน ท่านกำลังตกอยู่ใน ปากแห่งความเสื่อม และแม้แต่เสบียงของท่านก็ยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่งแก่ตน จงพยายามเป็นบัณฑิตโดยเร็ว บุคคลผู้กำจัดกิเลสที่เป็นมลทินไม่มีกิเลสดุจเนินจะเข้าถึงภูมิแห่งพระอริยเจ้าที่เป็นทิพย์ ก็คือพรหมชั้นสุทธาวาส ท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นพรหมชั้นสุทธาวาสสุทธาวาสคืออะไร สุทธาวาสก็คือชั้นที่ไปของพระอนาคามี อ้าวทำไมถึงบอกว่าเป็นที่ไปของพระอนาคามีสุทธาวาสห้าชั้นมีอะไร อวิหาอัตตปาสุทัสสาสุทัสสีและอกนิฏฐ์ห้าชั้นนี้เป็นที่อยู่ของพระอนาคามีเพื่อที่จะทำอินทรีย์ทั้งห้า ให้ พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็จะกลายเป็นพระอรหันต์ในที่สุดทำไมถึงว่างั้นเพราะว่าโสดาบันนี้ก็คือเห็นว่าร่างกายนี้เป็นสักแต่ว่าบ้านหลังหนึ่งที่เรามาอาศัยเท่านั้น เมื่อตายไปก็จะได้ไปอยู่บนสวรรค์ มีชั้นดุสิตเป็นต้น และ เมื่อถึงสกิทาคามี เวทนาก็จะหายไปตั้งครึ่งหนึ่งก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเวทนาหายไปครึ่งหนึ่งแล้วก็จะกลับมาเกิดบนโลกอีกเพียงแค่ครั้งเดียวเพราะว่าโลกนี้เป็นที่อยู่ของเวทนาเวทนานี้หนอเครื่องผูกโลก เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวทนานี้เป็นเครื่องผูกเอาไว้ถ้าไม่มีเวทนาแล้ว ความสุข